สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านที่ชอบชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกหนึ่งคลิปครับผม กับ YouTube ช่องสายดำนกเขาใหญ่ วันนี้ มาต่อนกแถวบ้านครับผม วันนี้เอานกต่อมาสองต่อ เอาเจ้า หัวโล้นครับผม หัวโล้นเจ้าพุทโธกับเจ้าสามครับผม เจ้าสามตัวเดิมครับผม เมื่อคืนฝนตกนะครับผม เมื่อคืนมีฝนฝนตก น่าจะตกตอนเกือบเช้านี่แหละ แต่ก็ยังพอมีนกขันบ้างนะครับผม ไม่รู้ว่านกป่ากับนกต่อจะจะคึกหรือเปล่า จะเล่นดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้นไม้ ต้นไม้นี่เปียกน้ำไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปติดตามชมครับผม ว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้ม นกต่อนกต่อได้ยินเสียงนกป่า เอาเอาแล้วครับผมไอ้หัวโล้นไก่ สาม มีเสียงนกป่าอยู่ทางด้านนู้นครับผม เดี๋ยวยังไง ไปติดตามกันนะครับผมว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า ติดตามครับผม ไอ้สามอยู่เนี่ย นี่นกป่า มีคูอ่าง มีคูอ่างมีหนุนสับอ่าง มีคารมโอ้ใช้ได้เลยอะ แต่แถวนี้เขาว่าคนมาต่อเยอะไม่รู้มันจะเหนียวหรือเปล่าดูทรงแล้ว เดี๋ยวต้องรอดู ไอ้สามดึงกีบปีกเรื่อยๆอยู่ โอ้ของดีว่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้เวลาเดี๋ยว รอดูต่อไป เดี๋ยวเจอท่าไม้ตายอันต่อไปครับผม เอาพะเนียดวางกับพื้นครับผม แล้วเอาขึ้นต่อดินไอ้นี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันผม จะประสบผลสำเร็จไหมนี่ครับ เนี่ยอยู่ต้นมะพร้าวตรงนี้แหละเมื่อกี้
ไม่กลัวเลยอะ
นู่นครับตัวหมายของเราไปแล้วครับ ไปแล้ว ไม่ลงครับผม ถ้าไม้ตายของเราก็ยังไม่ลงอีก เออ เอาบินออกไปแล้วหนึ่งครับผมนู่นครับ ให้หัวโล้นอยู่นี่ครับ นู่นครับ ตามไปดูครับ สู้ไก่สาม สู้ตลอดครับไม่หนีครับแต่ไม่โดดครับผม เดี๋ยวต้องเจอต่อดินครับนกรู้พะเนียด เซียนเยอะครับ นี่ครับ นู่นครับผม ไอ้สามอยู่ข้างบน สู้กับไอ้สามมา ตั้งแต่เช้าแล้วครับผม